สวัสดีค่ะนักเรียนคะ เราเจอกันอีกแล้วเป็นครั้งที่สองนะคะ ของวันอังคารนะคะ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น English for Career Preparation วันนี้ครูจะมาเฉลย การบ้านที่ให้หนูไปครั้งที่แล้ว บางคนก็ส่งครูแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ส่ง ก็รีบส่งนะคะ แล้วก็เวลาที่ทำทำส่งเนี่ย ช่วยกรุณาเขียนให้ตัวบรรจงนิดนึงนะคะ ก็จะได้ง่ายต่อการอ่าน บางบางทีอ่านแล้วมันไม่รู้ว่าเอ๊ะเขียนตัวอะไรนะคะเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะ สำนวนที่หมายถึงกรุณารอสักครู่ ที่ให้เป็นการบ้านไป สำนวนที่หมายถึงกรุณารอสักครู่ เราจะใช้คำว่า One moment please ฟังดีๆนะคะ One moment please หรือ Just a minute please Just a minute please หรือ Wait a minute please Wait a minute please หรือ Hold the line please Hold the line please ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีความหมายว่ากรุณารอสักครู่ แล้วยังมีอีกนะคะ ความหมายนี้ยังมีอีกค่ะนะคะต่อไปนะจะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สาม สำนวนที่พูดว่าฉันจะโอนสายไปให้ มีคนโทรเข้ามานะ แล้ว จะต้องการจะโอนสายไปให้นะคะ จะโอนสายไปให้ เราจะใช้คำว่า I will put you through I will put you through หรือ I will connect you to marketing department I will connect you to marketing department ตัวหนังสือสีแดงที่ที่เขียนไว้คือ marketing department ตรงนี้นะคะ เป็นการบอกถึงแผนก คือแผนกการตลาดนะคะ I will connect you to marketing department ฉันกำลังติดต่อไป ต่อคุณ ต่อสายคุณไปยังแผนกการตลาด หรือ I will put you through to Mister John. I will put you through to Mister John. ฉันจะโอนสายไปให้คุณจอห์น Mister John อักษรสีแดง ตัวหนังสือสีแดง นี่คือคนที่อยู่ปลายทางนะคะ I will put you through to Mister John. วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันถึงเรื่องสำนวนในการพูดโทรศัพท์ในแต่ละสถานการณ์ สำนวนในการพูดโทรศัพท์ในแต่ละสถานการณ์ หมายความว่าเราจะพูดอย่างไรบ้างในสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องหัดฝึก หัดฝึก ต้อง practice บ่อยๆ จนเกิดความชำนาญนะคะ นักเรียนก็จะพูดได้นะคะ เราจะดูกรณีแรกก่อนนะคะ กรณีที่โอนสายไปแล้วสายไม่ว่าง เราโอนสายไปแล้วสายไม่ว่าง เราจะพูดว่าอย่างไร I'm sorry, the line is busy. I'm sorry, the line is busy. คำว่า busy นะคะ หมายความว่ายุ่ง นะคะ ยุ่งไม่ว่างนะคะ I'm sorry, the line is engaged. I'm sorry, the line is engaged. ในกรณีบอกให้เขาโทรกลับมาใหม่ หรือให้ฝากข้อความ กรณีที่บอกให้เขาโทรกลับมาหาใหม่นะคะ หรือจะฝากข้อความไว้นะคะ เราจะใช้ข้อความว่าใช้สำนวนว่าดังนี้ I'm sorry, the line is busy. I'm sorry, the line is busy. May I trouble you to call back later? May I trouble you to call back later? I'm sorry, the line is busy. May I trouble you to call back later? ขอโทษนะคะ สายไม่ว่าง รบกวนให้คุณโทรกลับมา หรือ I'm sorry, the line is busy. I'm sorry, the line is busy. May I trouble you to call back again? I'm sorry, the line is busy. May I trouble you to call back again? ขอโทษนะคะ สายไม่ว่าง ขอรบกวนให้คุณโทรกลับมาอีกครั้งนะคะ สถานการณ์ต่อไปนะคะ กรณีแจ้งว่าเขาไม่อยู่ ออกไปข้างนอก จะกลับมา สามารถพูดได้ว่า กรณีแจ้งว่าเขาไม่อยู่ ออกไปข้างนอก จะกลับมา สามารถพูดได้ว่า I'm sorry. I'm sorry.
เขาบอกว่า
He is not in the office now.
เลี้ยวบอกว่า
I'm sorry. He is not in the office now. ขอโทษนะคะ ขณะนี้เขาไม่อยู่ในออฟฟิศ ขอโทษนะคะ ขณะนี้เขาไม่อยู่ในออฟฟิศ I'm sorry. He has just gone out. I'm sorry. He has just gone out. ขอโทษนะคะ เขาออกไปแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ เขาออกไปแล้วค่ะ หรือ I'm sorry. He will come back tomorrow. I'm sorry. He will come back tomorrow. ขอโทษนะคะ เขาจะกลับมาอีกทีพรุ่งนี้ ขอโทษนะคะ เขาจะกลับมาอีกทีพรุ่งนี้ สิ่งที่ต้องถามเสมอนะคะ ในการแก้ปัญหาจากการรับสาย สิ่งที่ต้องถามเสมอในการแก้ปัญหาจากการรับสายนะคะ ก็คือ คุณช่วยกรุณาฝากข้อความไว้ได้ไหม สามารถพูดได้ว่า คุณช่วยกรุณาฝากข้อความไว้ได้ไหม สามารถพูดได้ว่า Could you leave the message please? Could you leave a message please? คุณกรุณาฝากข้อความไว้ได้ไหมคะ ต่อไปนี้นะคะ เป็นรายละเอียดที่จะต้องสอบถามเสมอในการฝากข้อความมีดังนี้ ต้องสอบถามนะคะ ถ้าต้องการจะฝากให้ฝากข้อความไว้มีดังนี้นะคะ กรณีสอบถามชื่อคนโทรมา กรณีสอบถามชื่อคนโทรมานะคะ เราจะพูดว่า Who's calling please? Who's นี่ก็คือ who is Who's calling please? นั่นใครโทรมา May I have your name please? May I have your name please? ขอทราบชื่อค่ะ What's your name please? What's your name please? คุณชื่ออะไรคะ สังเกตเห็นได้ว่าจะมีคำว่า please ต่อท้ายแสดงถึงความสุภาพ ในการรับโทรศัพท์ ในการพูดโทรศัพท์นะคะ ความสุภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราอยู่ในองค์กรนะคะ มันบ่งบอกถึง ความพึงพอใจของของผู้ที่โทรมานะคะ เพราะเราไม่อาจเห็นได้เลยว่า คนโทรมาหาเรานะคือใคร หรือคนที่รับสายนะคือใคร เพราะนั้นความสุภาพเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะอาทวนใหม่นะคะ Who's calling, please? May I have your name, please? What's your name, please? กรณีสอบถามเบอร์โทรศัพท์ สามารถพูดได้ว่า กรณีสอบถามเบอร์โทรศัพท์ สามารถพูดได้ว่า May I have your telephone number, please? May I have your telephone number, please? ขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ การอ่านเลขเบอร์โทรศัพท์ อันแรกเลยนะ เลขศูนย์สามารถอ่านได้ว่า zero หรือ O เลขศูนย์นะคะ สามารถอ่านได้ว่า zero หรือ O เช่น zero eight zero three four five four five zero one อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขศูนย์สามารถอ่านได้ว่า zero หรือ O เช่น zero eight zero three four five four four five zero one หรืออ่านว่า O นะคะ เช่น O eight O three four five four five O one ตัวอย่างต่อไปนะคะ เลขซ้ำกันสองตัว อ่านว่า double เลขซ้ำกันสองตัว อ่านว่า double เช่น ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สี่ ห้า แปด จะเห็นได้ว่ามีเลขซ้ำอยู่สองตัวคือ สี่ สี่ นะคะ เราจะอ่านว่า zero eight one three two three double four five eight อีกครั้งนะคะ zero eight one three two three double four five eight หรือ O eight one three two three double four five eight สรุปว่าถ้าเลขซ้ำกันสองตัวอ่านว่า double นะคะ กรณีอย่างต่อไปนะคะ เลขซ้ำกันสามตัว เราจะไม่อ่านเรียงทีละสามตัว เพราะเดี๋ยวจะเกิดการสับสนในการออกเสียงนะคะ ในที่นี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีคำว่าเลขห้าห้าห้านะคะสามตัวนะคะคำเลขสามตัวนั้นเราจะอ่านว่า triple triple นะคะ เลขสามตัวนะคะ อ่านว่า triple นะคะ ในในที่นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ห้า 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 แปด สอง เราจะออกเสียงได้ว่า zero eight one three two triple five eight two O eight one three two triple five eight two บทเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น exercise ครั้งที่สองนะคะ ที่ครูจะให้ไว้นะคะ exercise two Write this telephone call expression in English. Write these telephone call expressions in English. ให้เขียนหมายเลขโทรศัพท์ต่อไปนี้เนี่ยนะคะ ขอขอโทษค่ะ ให้เขียนข้อความโทรศัพท์ต่อไปนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ สองจุดหนึ่ง นะคะ ไม่ทราบคุณชื่ออะไรครับ ไม่ทราบคุณชื่ออะไรครับ นักเรียนก็ตอบมานะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ สองจุดสอง ฉันจะแจ้งให้คุณสมชายโทรกลับ ไม่ทราบเบอร์คุณเบอร์อะไรคะ ฉันจะแจ้งให้คุณสมชายโทรกลับ ไม่ทราบเบอร์คุณ ไม่ทราบเบอร์โทรคุณเบอร์อะไรคะ สองจุดสาม นะคะ ให้เขียนหมายเลขต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง ห้า หก แปด ข้อต่อมา สองจุดสี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า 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 เจ็ด อ่านเป็นภาษาอังกฤษว่า นักเรียนก็เขียนตอบลงไปนะคะ สองจุดห้า รบกวนคุณช่วยสะกดนามสกุลให้ด้วยครับ รบกวนคุณช่วยสะกดนามสกุลให้ด้วยครับ ก็เขียนตอบกลับมานะคะ See you soon. สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเจอกันในวันอังคารหน้าโน้น ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็อย่าลืม practice บทเรียนที่เราได้เรียนไป ค่อยๆพูดนะคะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะทำไม่ได้ถ้าเราพยายามนะคะ พยายามฝึกนะคะ ค่อยๆฝึกไป แล้วเราก็จะชินไปเอง มีคำคำหนึ่งเขาบอกไว้ว่า นักเรียนลองฟังดูนะคะว่าฟังแล้วจะเข้าใจไหม ฟังฟังแล้วจะเข้าใจความหมายไหมคะ Better English, better future. Better English, better future. See you soon. Bye bye. Have a nice day.